ลองตอบกันหน่อย อาหารในข้อใดทำให้คอเลสเตอรอลสูงมากที่สุด ข้อที่หนึ่งไข่ต้ม กินทั้งฟองนะ กินไข่แดงด้วย ข้อที่สองขาหมู เอาเนื้อหนังเลย ข้อที่สามโรตีไม่ใส่ไข่ราดนมข้นหวาน เฉลยก็คือข้อสามนี่แหละ โรตีราดนมข้นหวาน เพราะว่าอาหารที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นมากที่สุดคือ trans fat หรือไขมันเทียมต่างๆ การที่เรากินเนยเทียมหรือว่า trans fat ทำให้คอเลสเตอรอลขึ้นสูงได้มากกว่ากินเนยแท้ซะอีก ทั้งๆที่เนยแท้ทำมาจากสัตว์มีคอเลสเตอรอล ส่วนเนยเทียมไม่มีคอเลสเตอรอล แต่ว่า trans fat ที่อยู่ในเนยเทียมเป็นตัวกระตุ้นให้เราสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือข้อสาม อาหารที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงก็คือ trans fat เนี่ยมาเบอร์หนึ่งเลย อยู่ในอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ครีมเทียม นมข้นหวาน นมข้นจืด มาการีน shortening วิปครีมที่เป็น non dairy วิปครีม วิปครีมที่ไม่ได้มาจากนม พวกไขมันพืชต่างๆ